ครับ สวัสดีครับ มีคนอยากเจอเขามากนะครับ มีคนบอกให้ผมถ่ายนะครับ ติดตามอยู่ร้านขนมปังนะครับ เดี๋ยวผมจะพามานะคือว่าแฟนเขายังไม่มานะครับ บางคนบอกว่าแฟนมาแล้วผมก็เลยขับรถผ่านนะครับ ผมก็นึกว่าแฟนเขามา เดี๋ยวจะเกิดการเข้าใจผิดนะครับบ้าเมืองลานขนมปังกันนะครับ เด้อติดตามเลยครับ
ติดตามเพจอะค่ะ ที่ช่องอะไรนะ
ไอ ไอช่อง YouTube ใช่ไหมครับ wanchalongแซ่บเวอร์จ้า
วันฉลองแซ่บเวอร์ใช่ปะ หนูหนูติดตามเพจแล้ว
เหรอ
แต่ยัง
อย่าไปติดตามแต่บ้านกกอกไม่ใช่นะ นี่ดูข่าวบ้านกกอกวะเนี่ยฮะ
ไม่ได้ดูค่ะ ไม่ไม่ได้ FC ลุงพล
เหรอ เหรออ้าวทำไมรู้จักชื่อ
ไม่ก็เขาดังเนาะ
อืม เขาดังเหรอ
เขาดังก็รู้จักเขาแหละ
เหรอมีแต่คนบอกว่าให้ให้ให้ไปร้านขนมปังหน่อย ไม่ได้เห็นหลายวันแล้ว ก็เลยบอกว่าแฟนเขามาก็เลยไม่กล้าเขาไปถ่าย
ยังไม่มาค่ะ ยังไม่มา
ตอนแรกนึกว่ารถแฟนนะจอดอยู่ก็เลยเราก็ขับรถผ่านไปเลยปึ๊บปึ๊บไปเลย
น้องค่ะน้อง
ฮะ
น้อง
น้อง สรุปว่ายังนึกว่าโสดนึกว่าเลิกกับแฟนแล้วฮะยังไม่เลิกเหรอ
ทำไมแช่งหนูล่ะ
อ้าวก็เราจะได้สวมแทนไง
อย่าให้ไม่
อะไร
อย่าให้คุณครูตีเลย
คุณครูไม่ว่าคุณครูอยากได้เพื่อนคุณครูเหงา ครับเอ้
คุณครูหรือยัง
ยอันนี้คืออะไรไส้เยมเหรอไส้แยมเหรอแยมหรือเยมเหรอ
เนยค่ะ อันนี้เนยค่ะเนยก่อน
เนยเหรอ ฮะ
โอ๊ยทาเนยก่อนค่ะ
เนยก็อ๋อ
มันจะได้หอมค่ะ
ครับคนไหนพี่เนี่ยมีพี่มีน้องกี่คน
คะ
มีพี่กี่มีน้องกี่คน
เป็นลูกคนเดียว
คนไหนบ้านบ้านนี้เหรอ
ไม่ค่ะ ไม่ได้อยู่บ้าน
เหรอ
อยู่ต่างจังหวัด หนูเป็นลูกคนเดียว
ลูกคนเดียวลูกคนเดียวก็จะมีแฟนกันนะนี
ลูกค่นเดียวก็มีแฟนคนเดียว
มีแฟนคนเดียวมีหลายคนไม่ได้เหรออ่าแซ่บเด้เขาว่า แบบแซ่บไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ฮะทำไมอ่ะ
อืมไม่ดี
ดี
ถ้าเขามีบ้างเราก็ไม่โอเคหรอก
อืมก็ต่างคนต่างมีไง
ไม่ได้ไม่ได้
เรามีบ้างเขามีบ้างก็ไม่เห็นเป็นไรเลยทุกวันเนี้ย
เป็น
อันนี้คือไส้อะไรครับ
เนยค่ะเนยทาเนยก่อนยังไม่ได้ทา
เนย เอ้ยชื่ออะไรนะผมยังไม่รู้จักเลยมีแต่ร้านขนมปังขนมปังชื่ออะไร
พ่อค้าขี้ลืม
ชื่ออะไรนะ
เอ้ยไม่ใช่พ่อค้า <laughs> พี่อะขี้ลืม
ไม่ชื่ออะไรบอกหน่อย
ชื่อปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ยเฮ้ยเราปลูกมันอยู่บ้านนะไปหว่านให้เราเดี๋ยมันจะได้สวย มีปุ๋ยอะ
แหม พี่เต้ย
ครับผมเต้ได้นะ รู้จักไหมได้
เต้ยด้านนี้คือลูกค้า VIP ค่ะ
ครับผม อาจารย์ อาจารย์สิกินกับอาจารย์ โอ้ยมานั่งใจสุ่มอยู่นี่วะสิกินขนมปังวะอาจารย์ <laughs> มาอุดหนุนได้นะครับหน้าผ่านหน้าค่ายมวยนะครับ ตอนเย็นเลิกขายกี่ทุ่มเนี่ย
ประมาณสี่ทุ่มค่ะสี่ทุ่มค่ะ
ที่รักฮะ เลิกขายสี่ทุ่มเหรอเฮ้ยเวลาเผื่อแฟนเข้ามาเห็นผมถ่ายลงเดี๋ยวแฟนเข้ามาดูเข้าใจผิดไม่มีไรนะเราพี่น้องกัน
จากประมาณ เขาเขาไม่ได้ว่าอะไรค่ะเขา
เหรอ
ก็หัวเราะอ่ะก็
เหรอ
ก็ฮาดีค่ะ
ราคาดี
เออไม่ได้อะไรค่ะ
อ่ะถ้าผมเรียกคุณที่รักเนี่ยแฟนคุณจะโกรธป่ะ
เขาไม่โกรธหรอกค่ะ
จริงป่ะในที่รักอื้อหื อที่รัก
อันนี้เยอะไป
ไอ้ไอ้ขอขอดูหน้าหน่อยแป๊บนึงวันนี้
ไม่เอา
วันนี้แก้มแดงมาเนี่ยไหนดูดิไอ้ทาทาทาหน้ามาเนี่ย
อันนี้อันนี้ แก้มไม่ได้แดง
แต่งหน้ามาเนี่ย
แต่ง
ซื้อได้นะครับนะ
แต่งทุกวันแหละ
ถ้าสี่ทุ่มไม่มีใครมาผ่านมาจะมาซื้อได้เนี่ยได้ไหมเห็นหน้าแม่ค้าเลย
แล้ว
เห็นไหม
ถ้า ถ้าเก็บร้านแล้วก็ไม่เจอนะ
ฮะอะไรจ๊ะ
ถ้าเก็บร้านแล้วก็ไม่เจอ
สุดว่าสี่สิบบาททำไมมันดำขนาดนี้อะหรือว่ามันไหม้ปะเนี่ย
มันไม่ได้ดำ
อ๋อมันไหม้มันหอมกำลังหอมเนาะ
ก็ประมาณนี้แหละ กำลังนี้แหละ
มีมีแต่คนบอกว่า เอ้ยไปถ่ายร้านขนมปังหน่อยคิดถึงก็บอกให้เปิดห้างแป๊บนึงอะเลย
ไม่เอา
เอานิดเดียวเอานิดเดียวแล้ว
ไม่เอา
เอานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเออเอานิดเดียวมา เอออะอะไรเนี่ยยังไม่เห็นเลย
โอ้ยอะ
ปุ๋ย
แม่
ปุ๋ยปุ๋ยไปใส่มันให้หน่อยดิที่บ้านปลูกมันไว้เยอะ
อันนั้นมันปุ๋ยคอกเปล่า
ไม่ปุ๋ยแล้วเผื่อใส่ปุ๋ยเข้าไปเผื่อมันสวย น้องแพมกินขนมปังไหมน้องแพมแหมน้องแพมไม่ต้องหึงพี่นะ ผ่านมาก็มาอุดหนุนได้นะครับนะคนไหนอยากมากินร้านขนมปังมีลูกชิ้นด้วยนะครับ ลูกชิ้นลูกใหญ่ๆนะครับ ใครเห็นหน้าแม่ค้าได้นะเชฟกินปะเนี่ยเลี้ยงกินปะเนี่ยสี่สิบอ่ะนางเล่ลูกเขาไปเขาไปงานบ่
ขอออกน้ำไหม
เขาน้ำก่อนเออ
พี่ไม่ได้ถ่ายรูปชิ้นเปล่า
ขนมปังได้ด้วยครับ เด้อลูกชิ้นก็ได้นะครับ เด้อลูกชิ้นก็ได้ผ่านหน้าค่ายมวยก็แจ๋วเลยนะครับ อืมของผมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเอ้ยไม่ใช่ค่ะ
อ้าวมันลี
ของของคนนั้นน่ะ
มันลีลาเลย
คนที่ที่สักเป็นรูปปีกอ่ะ
เออ ลูกปีกใครวะ อ๋ออ่ะมันบ้านั่นน่ะ ไอ้แปดแสนเลย
เออน่าจะใช่
เอาแล้วมันไปไหนอ่ะ
ไปไปไหนไม่รู้อ่ะจะจ่ายตังค์ไว้แล้ว
น่ะ มันเบอร์นั่นน่ะ ไม่เต็มบาทนั่นน่ะ มันเพิ่งมีใบบ้ามาในแปดแสนเล็กอ่ะ
จริงวะ
จริงครับจริงจริงอ๋อมันสั่งไว้ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
เอาเดี๋ยวดูรอดูมันหน่อย
ยังไม่มาหรอกอีกสัก
เอาครับ ผมพ้นแล้วบอก
ตังค์ ยัง
เอ้า
มาพี่ครับ
ไอ้บ้า
อะไรนะ
บ้า
อ้าว
มึงมาอะไรนี่บ้า
ก็สามสองร้อยอ่ะ
ฮะ
มาซื้อยา
ฮะ
ซื้อยา
มึงสั่งหยังกันเจ้านี่บ้า
ฮะ
สั่งหยัง
ใส่นมเยอะๆนะจ๊ะ
มัน มันบ่ติดหวาน
ใส่นมแล้วบ่นี่
เอา
เอาช็อกโกแลตใส่น้ำเนี่ย
ใส่ไปแบบ
มันมีเวลาสาย
ช็อกช็อกโกแลต ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ใช่นะ
ฮะ
บอกว่า
อะไรนะ
ก็เมื่อกี้บอกว่าเอาเอาอะไรก็ได้
เอาอะไรก็ได้ เอาแบบไหน
ได้
โอ้ย
เดี๋ยวจะสั่ง
ก็เจ้ามีแฟนแล้ว
มีแฟนยังครับ
มีแล้ว มึงเห็นบ่ตื่นเขามั่วไอ้นี่ผู้ใดนี่
หืม
ผู้ใดนี่
เออบ่เป็นหยังดอกบ่เห็นบอกเขาใส่เสื้ออหยังนี่
เดี๋ยวอย่าง
อ่านให้ฟังเนี่ย
เออ
ตอนแรกไอ้ลูกเขาโรงพยาบาลหรอนะ
ไปลูกให้เข้าโรงพยาบาลนั่นบ่ไปเบิ้งลูกเบิ้งเต้าบ่ไปเบิ้งลูกเบิ้งเต้า
โอ้ย เนี่ยมันว่า
ระวังรถนะคะ
ลูกเขาโรงพยาบาล
ป้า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 หน่อย
พี่เหลืออีกสองแผ่นนะ
แปดแสนมันนี่กันเนอะแปดแสนมันนี่กันเนอะอันนี้ของผมบ่ครับ
ไม่เอาของพี่เขาเหลืออีกสองแผ่น
มึงสั่งรถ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 มันนี่ก็ได้แปดแสนแปดแสนอันนี้
พี่ตั้ม FC เขาปะเนี่ย นั่นวันฉลองนะ
แปดแสนมันนี่ด้วยแปดแสน
เปิด
ผมของมึงได้เหนียว
ดูตอนรถชาลีเขาหายอะนะ
ของมึงเหนียว
รถหาย
รถชาลีหายเพื่อนเอาไปซ่อน
อยู่เงี้ยใช่ปะ
เอาเอาซ้ำนี่แล้วพ่อได้หยอกพ่อได้หัวซ้ำนี่แหละครับ
คอนก่อน